เข้าป่าหาเห็ด เข้าป่าหาเห็ด
ได้บ่ได้ก็มาค่ะ ให้แต่ได้เลาะ
ให้แต่ได้เลาะ ให้แต่ได้เลาะป่า
เฮาเข้าไปหม่องนี้เด้อ
หมานบ่หมานก็
แอบๆ ไปขวาจักหน่อย เพราะว่ามันมีร่องน้ำ
นั่นเด้
เราจะค่อยเลี้ยว
ไหน
หม่องป้ายข้างหน้านี่แหละ เฮาเข้าไปช่องนี้
ซ้ายบ่
จ้า
ตรง ตรงไปมันสิหลุม
มันสิหลุม เฮาแอบขวาหน่อยนึง จะค่อยหักเข้า มันสิเป็นร่องน้ำนี่มัน
นี่ เนี่ยแอบไปฟังหมด เออ เข้าป่าหาเห็ด
เขาถ่ายมื้อนั้นมีแต่ผีเสื้อที่นำอาแมว อาแมวเข้าไปโบสถ์ไทยเลย ผีเสื้อแน่นอน ผีเสื้อหลายหลาย
นะ โอ้ ป่าธรรมชาติ
ป่าค่ะ อีป่าไป อันนั้น หม่อง
มันมีรถออกมาในหลบกันบ่ได้เด้
มันบ่หลบออกมาง่ายเนาะ
เอาเข้าไป
มีรถเขา
เขาเข้าไปจอดทางใน
โอ้ รถ
มันกำลังมาจอด เขาก็ลงง่ายดอก
จอดนี่
เราเข้าไปอีกเลย เราขี้เกียจเดินไกล
มันมีทางกลับรถบ่บัดนี้
นี่มันเป็นหม่องลานจอดรถ
โอ้ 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 โอ้
รถเขา
รถเขา
รถดอก มันไปถ่ายวิว
ค่อยๆ ไป
หม่องน้องใหญ่นะมันงามเนาะ พวกใหม่เช็คอินไปพวกใหม่ใต้
พวกอันนั้น
พวกบ้านป่า
พวกบ้านป่าโบราณ พวกบ้านป่า
ถ่ายวิดีโอไว้ทำคอนเทนต์ คนเฮ็ดยูทูบคนเบิ่งหลาย
โอ้
ว่านี่บ่ได้ตัดออก
บ่ได้ถางออกเนาะ
เป็นฮอย <laughs> รถ
มามื้อนั้นมันบ่มีเนาะ มันหักลงมาเลย
ซื้อมาแล้วก็ใช้ไป
บอกว่าลงยูทูบนะมันเสถียรดีกว่าเฟซอีก คนเบิ่งหลายไหม
ว่าคนเขาไปเบิ่งเรื่อย มันออกเรื่อยๆ ได้เนาะ
ไปอีก ใต้ร่มไม้ใหญ่นั่น
เล่นม่วนๆ ซื่อ
ลงยูทูบถิ่มไว้นะ เพราะเขาถ่ายเขาก็ลงถิ่มไว้
เฮ็ดเปิดช่องยูทูบเจ้าของหั่นล่ะ
เออ เปิดแล้ว
เอ้า คือยาก ยากฮอด
นั่นเด้ สิฮอดแล้ว นี่เด้ฮอดแล้ว นี่แหละหม่องจอดนี่แหละ
ถอยหลังไปจอดเลยเนาะ
ถอยดากเข้าเลย
ถอยดากเข้าเลย จอดตรงนี้แหละ
แวงได้มีพามาจอดก่อนหมู่ พาเฮามา